อาคารสำเร็จรูปแล้วกัน ดีไซน์บ้านนี่ผ่านเลย ดีอยากเห็นตอนเสร็จนี่อยากจะมาดูแล้วถ้าเสร็จแล้วนี่พื้นบ้านนี่คือแน่นแน่นอนนะ
เลยค่ะ มาตรฐานเลย
อันนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นของเจ้าไหน ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ยังไม่เคยมาดูอยู่ในโซนชลบุรีเหมือนกันครับ ก็เลยกระทิงลายมาหน่อยนึง งั้นมาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันครับ เรามาลุ้นกันนะว่าเขามีฟังก์ชันที่อะไรแตกต่างจากที่อื่นนะครับ จะเป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ มาดูกันแบบนี้เลย อันนี้ก็ขึ้นโครงสร้างด้วยเหล็กรูปทรงใหญ่มากครับ ออกเป็นแนวยาวๆไปแบบนี้ครับ เอาไปเป็นบ้านอยู่ได้แบบไม่อึดอัดนะครับ อย่างใหญ่ครับกว้างขวาง ตอนนี้คือแบบไม่ได้นัดแนะกันมาเลยนะ มาปุ๊บแล้วก็ชวนคุยเลย ดึงตัวมาเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรของบริษัทไว้ตรงใต้ description วิดีโอ โทรมาพูดคุยเองเนาะ ว่าสนใจอะไรยังไงถามรายละเอียดได้เลย ก็จะเป็นบ้านหลังที่ขนาดใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทำไซส์เล็กลงมาก็ได้
ได้ค่ะได้
ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าใช่
แต่หลังนี้ก็คือเป็นหลังที่ลูกค้าท่านอื่นที่เขา กำหนดไปแล้วว่าขอไซส์ประมาณนี้เลย
ลักษณะนี้ค่ะ
มันเหมือนออกแนวสไตล์ฝรั่งนิดนึง เนี่ยครับ แล้วก็โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์เดี๋ยวเราไปดู
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับประตูอย่างกว้างเลยครับ
อ๋อ ประตูเป็น steel หมดเลยค่ะเป็นเหล็กเป็น ทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้อยากเห็นตอนเสร็จนี่อยากจะมาดูแล้วถ้าเสร็จแล้วนี่นะชั้นแรกก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีรองไปอีกชั้นหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
โอ้สุดยอดครับ คือรับประกันได้พื้นบ้านนี่คือ แน่นแน่นอนนะ
มาตรฐานเลย
เดี๋ยวจะลองขึ้นไปสัมผัสบนบ้านให้ แล้วก็ ถ้ามีเวลาถ้าสะดวกใกล้ๆเสร็จนี่คืออาจจะมาชมอีกรอบหนึ่งตอนที่บ้านเสร็จแล้ว จะได้เห็นบ้านสวยๆอีกรอบหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เราไปดูด้านบนแบบนี้ไปก่อนเนาะมาท่านผู้ชม ก็ตัวบ้านที่ขึ้นมาสัมผัส อันนี้คือมีคานรองรับเป็นกัลวาไนซ์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คือทุกโครงสร้างเหล็กไม่ว่าจะเป็นคานหลังคาหรือว่า
เป็นกาวไนหมด
ด้านข้างบ้านก็คือเป็นกัลวาไนซ์หมด
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราได้เห็นในตอนเดินเข้ามาผมก็ถ่ายโครงสร้างบ้านให้ดู รับประกันกันสนิมอยู่ได้ยาวๆ
จ้ะ อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น
ดีไซน์บ้านที่ผ่านเลย ดีไซส์ใหญ่แล้วก็ มีประโยชน์ใช้สอยในตัวบ้านได้ดีมาก ห้องน้ำ2ห้องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทำไม2ห้อง คืออยากจะใช้แบบไม่ต้องแย่งกัน
ใช่
ห้องนอน1ห้องนอน นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
60% บริษัทอร่อยดี
จ้ะอร่อยดีโฮมไทยแลนด์จำกัดเป็นห้
โฮม ไทยแลนด์ ครับ
องน้ำแล้วก็เอาไว้วาง
ครับ
ที่ซักผ้าค่ะ
ส่วนห้องน้ำที่เป็นอาบน้ำก็อยู่ในห้องนี้
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูในห้องกัน โอ้ สูงเลยกี่เมตรเนี่ย น่าจะ2เมตรขึ้น ประตู
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
มาคราวหน้านี่อาจจะได้เจอน้องพนักงานมายืนคุยกันหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ก็ฟังซันตุลาไปก่อนครับ อันนี้เป็นห้องน้ำน่าจะมีการทาสีอีกรอบไหมก่อน
อันนี้รองพื้นเฉยๆค่ะ
เนี่ยที่เดินมานี่คือยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มันต้องมีการปูพื้นอีกรอบนึงหลังอื่นจะเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ จ้ะ ถ้าเป็นหลังอื่นมันก็แค่ห้องน้ำเดียวไปดูได้ค่ะไปดูได้
อ๋อ ไปดูได้นะโอเคงั้นเราไปดูหลังอื่น
ใช่ค่ะ จ้ะ
มาตามซันตุลามาเลยครับยาวมามากครับเป็น10 เมตรขึ้นเนาะ
จ้ะ
ชอบตรงฝั่งด้านนี้ครับ หน้าต่างอันนี้ fix หรือว่าจะทำสไลด์ได้ไหมครับ
สไลด์ค่ะเปิดปิดสไลด์
อ๋อส่งลูกค้าที่ไหนเนี่ยหลังสองสามหลังเนี่ย
อันนี้ที่ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อลูกค้าต่างชาติก็ว่าแล้วครับคือสไตล์หรือว่าดีไซน์นี่คือเหมือนชาวต่างชาติ
ไทยเราก็มีค่ะ
เอ อ
คือแบบอะแล้วแต่ลูกค้าเลย
อืม อืมครับ
ลูกค้าสามารถออกแบบแล้วเราทำให้ได้เลยค่ะ
ครับหลังที่ด้านหน้าที่เดินมานั่นคือของคนไทยที่ซื้อไว้แล้วเนาะกำลังสร้างให้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ของคนไทย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับหลังเมื่อกี้ไหม
ใช่ค่ะคล้ายๆแต่ว่ามีห้องน้ำเดียว
มีอะไรที่ต่าง เอออันนี้ก็โอเคนะครับ
โอเคมันเล็ก
ข้างในเป็นห้องนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเราเดินไปดูด้วยกันครับ
จ้ะ
แล้วก็มีช่องรับแสงอันนี้
ใช่ค่ะ
จัดเป็นบาน fix หรือเปิดออกก็ได้นะกระทุ้งออกไปก็ได้เนาะ
จ้ะแล้วแต่ลูกค้าอันนี้แต่อันนี้จะบานฟิตเลยค่ะ
อ๋อลูกค้าของเคสนี้หลังนี้เขาขอให้
ใช่ค่ะ
fix ไว้แต่ตัวบ้านมันจะมีด้านหน้าประตูใหญ่แล้วก็ประตู
ใช่ค่ะ
หลายๆช่องอยู่ครับดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอากาศ โอ้นี่เป็นห้องน้ำที่กว้างมากครับ
ใช่
แสงเข้ามาเต็มที่เลย โอเคหลังนี้ก็ถือว่าประทับใจอีกแบบหนึ่งนะ
โอเค
บอกว่าหลังนี้คือออเดอร์จากคนไทย
ใช่ค่ะความยาวจะอยู่9 เมตรแล้วความกว้างอยู่3
อ๋อ
เมตรครึ่ง
โมเดิร์นเลย เห็นโครงสร้างกันชัดๆนี่
ฉนวนใยแก้วค่ะแล้วก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์
อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วก็ฟังก์ชันด้านในนี่คือมันออกแนวทันสมัยเนาะเหมือน น่าจะส่งนอกไหม
อันนี้ขายที่ไทยเราค่ะ
เขาขายที่ไทยเรา
ถ้าเป็นส่งนอกจะมีอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
จะมีการประกบด้วยผนังเป็นบอร์ดอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
โมเดิร์นหลังคาเพิงแหงนจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมโอเค
จ้ะ
มาเดี๋ยวเรามาขออนุญาตสรุปอีกทีนึงแล้วกัน ตรงนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีก็ ข้างถนนสาย36พอดี ขับรถผ่านมาผ่านไปต้องเห็นแน่นอนครับผู้รับสร้างบ้านน็อกดาวน์
จ้ะ
สำเร็จรูปอาคารสำเร็จรูปต่างๆอย่างที่เราเห็นนี้ครับชื่อบริษัทว่าอร่อยดีโฮมไทยแลนด์จำกัดนะครับมันเป็นดีไซน์ของทางเมืองนอกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือส่งในเมืองไทยแล้วก็สามหลังตรงนั้นคือส่งต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่ามันราคาอะไรยังไงเดี๋ยว EP หน้าถัดไป ก็อาจจะได้มาชมหลังสวยๆแบบเสร็จแล้วแบบพร้อมส่งลูกค้าก็ฝากไว้ที่บริษัทอร่อยดีโฮมไทยแลนด์จำกัดอีกที่หนึ่งนะครับ